อาณาเขตอาจเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการบอกฐานะ เพราะมันสื่อถึงความแข็งแกร่งทำให้ได้อาหารที่ดีที่สุด และสำหรับตัวผู้ตัวเมียก็หลงไหล แรงจูงใจในการครองถิ่นนั้นแข็งแกร่งมากถึงขนาดที่วิลเดอบีสต์สัตว์ที่มีการอพยพย้ายถิ่นได้น่าทึ่งที่สุดชนิดหนึ่งก็ยังต้องร่วมด้วย1,500 ตารางกิโลเมตรของพื้นที่คุ้มครองมาไซมาราในเคนยา แม่น้ำมาราซอกแซกไปตามพื้นที่ราบ แต่ละปีฝูงวิลเดอบีสต์นับล้านล้านตัวจะเดินทางไปตามทุ่งหญ้าเพื่อหาหญ้าสดๆมาเติมเต็มกระเพาะอาหารขนาดใหญ่ของมัน ในที่สุดก็มาถึงหนึ่งในจุดที่อันตรายที่สุดในการเดินทาง แม่น้ำมารา ทำให้การเดินทางของพวกมันหยุดลง ซึ่งจะว่าไปแล้วพวกจระเข้ครอบครองถิ่นในน้ำก่อนพวกมัน เมื่อวิลเดอบีสต์เริ่มมากัน ตัวที่กล้าที่สุดจะไปก่อน แล้วที่เหลือ ก็จะตามไป สัตว์มากมายในมาไซมาราต้องพึ่งพาแม่น้ำ และสำหรับวิลเดอบีสต์ตอนนี้ก็กำลังเป็นแบบนั้น แต่มันมีจำนวนมากกว่า และจากการรวมตัวกับสติปัญญาของพวกมัน มันก็จะเดินเรียงเป็นแถวเดียวแม้จะเกิดเหตุร้ายขึ้น กลับมาบนบกที่ปลอดภัย วิลเดอบีสต์ต่างก็พักกินอาหาร ในตอนที่กำลังกิน ตัวผู้ก็จะสร้างอาณาเขตในเวลาสั้นๆ อาณาเขตส่วนตัวนี้จะขับไล่กระทิงคู่แข่งออกไปและล่อวัวให้เข้ามา ซึ่งสัตว์จำพวกนี้มีมากมาย ในช่วงอพยพที่พรมแดนของถิ่นมัน กระทิงจะเกี่ยวเขากับศัตรูของมันเพื่อให้อีกฝ่ายทรงตัวไม่อยู่ แต่การทำให้ศัตรูล้มลงได้ไม่ใช่ประเด็น เพราะยังไงมันก็ล้มไปแล้ว ต่อมใต้ตาของกระทิงที่ต่อสู้จะขับกลิ่นออกมาแล้วพวกมันก็จะถูไปบนพื้นเพื่อสร้างอาณาเขต การใช้หัวพุ่งชนอาจจะรุนแรงแต่กระทิงสร้างมาเพื่อการนี้มันพุ่งชนได้หนักหน่วงด้วยเขาของมันและไม่ทำให้บาดเจ็บร้ายแรง การต่อสู้นี้จะช่วยคุ้มครองทั้งฝูงของพวกมันได้ และอาจช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนของต่อมใต้ตาได้ด้วย เมื่อมันชนะได้ครองถิ่นแล้วก็จะมีแค่ตัวเมียที่ข้ามมาได้ แต่ความรักก็เหมือนสนามรบ และวัวตัวนี้ก็ไม่ยอมแพ้ โทษทีพวกฉันไม่สนใจ ฝูงออกเดินทางต่อ กระทิงจึงต้องทิ้งทุ่งหญ้าที่รักของมัน ไม่ช้ามันก็จะเจอทุ่งใหม่ให้ต่อสู้และพิธีกรรมนั้นก็จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ขณะที่พวกวิลเดอบีสข้ามแม่น้ำได้ไม่เร็วพอในช่วงอพยพประจำปี หมีสีน้ำตาลก็แทบรอจะว่ายข้ามไปไม่ไหว ขณะที่พวกวิลเดอบีสข้ามแม่น้ำได้ไม่เร็วพอในช่วงอพยพประจำปี หมีสีน้ำตาลก็แทบรอจะว่ายข้ามไปไม่ไหว ในป่าอเมริกาเหนือที่เขียวชอุ่มแม่น้ำคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตตลอดทั้งปี และทุกๆฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงที่ตื่นเต้นของพวกหมี เพราะมันคือฤดูตกปลา ป่ากว้างและไม่เชื่องของอลาสก้า คือสวรรค์ของสัตว์ป่าไม่เชื่องหมีสีน้ำตาล ระหว่างไปแม่น้ำหมีหนุ่มตัวผู้ก็ได้กลิ่นของตัวเมีย ใจของมันอยู่กับลูกสองตัวที่ต้องให้อาหาร แล้วตัวผู้ก็รู้ว่าตัวเมียไม่สนใจมันเมื่อเห็นหมีตัวลูก หมีบางตัวคิดว่านั่นคือเหตุผลที่จะฆ่าลูกหมีตัวเมีย แต่หมีตัวนี้ตรงเข้าประเด็นของมันคือพุ่งหาตัวแม่ หมีตัวแม่ยืนหยัด มันยอมเข้าใจแล้วว่าไม่ก็คือไม่ แม่หมีสีเทาและลูกๆปลอดภัยอย่างน้อยก็ตอนนี้ ปลาแซลมอนแหวกว่ายเป็นการจับปลาที่ง่ายที่สุดของปีเพราะมีปลาแซลมอนนับร้อยพันว่ายไปตามกระแสน้ำเพื่อวางไข่ ถ้าตัวแม่กับลูกมันหวังจะผ่านฤดูหนาวไปก็ต้องกินให้มากตลอดฤดูร้อนนี้ แซลมอนแดง1ตัว จะมีประมาณ 4,500 แคลอรี่ หมีที่โตแล้วจะกินวันละ 30 ตัว ช่องแคบและน้ำไหลเชี่ยวคือที่ที่เหมาะจะจับที่สุดหมีที่มีสมองทุกตัวจะรู้ ว่าไม่มีรูลับเอาไว้จับปลา หมีทุกตัวต่างซุ่มอยู่ในที่ของมันบนแม่น้ำ และการแข่งขันเพื่ออาณาเขตเล็กๆนี้ก็โหดมาก แม่หมีจะพยายามกันลูกออกจากปัญหาต่างๆ หมีตัวผู้มีน้ำหนักมากกว่าครึ่งตัน และยืนได้สูงกว่า 6 ฟุต กรงเล็บของมันยืดได้ถึง 8 เซนติเมตร การชิงอาณาเขตนี้อาจกลายเป็นความรุนแรงได้ ขั้นแรกกรงเล็บของหมีจะข่วนไปที่อกและไหล่ของอีกตัว ถ้ายังไม่มีใครล้ม มันก็จะสลับมากัดหัวกับคอแทน และนั่นจะเริ่มจริงจังขึ้น สองตัวนี้ก็เหมือนการปะทะกันทั่วไป มันไม่ได้สู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ตัวที่แข็งแกร่งกว่าจะได้ชัยชนะ และได้สิทธิ์ครอบครองตำแหน่งที่ดีที่สุดในน้ำมีมากพอสำหรับทุกตัว ช่วงเวลานี้จะเริ่มจากเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน หลังจากนั้นพวกหมีก็จะแยกไปตามทางของมัน หลีกเลี่ยงกันและกันให้มากที่สุด กลับไปอยู่ในรังของมัน อย่างน้อยก็จะถึงปีหน้า ที่อีกมุมหนึ่งของโลก ซึ่งภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมไม่แตกต่างจากอลาสก้า กอริลลาก็ต้องเจอกับความขัดแย้งเรื่องถิ่นหลากหลายรูปแบบ เรื่องของพวกมันเกิดขึ้นในป่าแถบพรมแดนระหว่างรวันดา ยูกันดา และคองโก ดินแดนกอริลลา ฝูงลิงทั้งตัวผู้ตัวเมียและตัวลูกต่างเดินตามผู้นำไปตามป่าบนภูเขา ลิงจ่าฝูงตัวเดียวนี้ก็คือกอริลลาหลังเงิน มันเหมือนผู้คุมที่เข้มงวด มันจะตัดสินใจเองว่าฝูงจะไปไหนแล้วจะได้กินเมื่อไหร่ และก็คอยดูแลความปลอดภัยอีกด้วย กอริลลาหลังเงินไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการเพราะถูกผลัก มันเริ่มขึ้นเร็วมาก กอริลลาหนุ่มอาจสู้กันเล่นๆ แต่พวกมันไม่ได้จริงจัง สักวันหนึ่งอาจมีตัวหนึ่งเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ เมื่อกอริลลาหลังเงินไปที่ถิ่นของมัน ซึ่งอาจมีพื้นที่ถึง 40 ตารางกิโลเมตร ฝูงของมันก็ไม่ค่อยไปไหนไกล ภารกิจของมันไม่ใช่การปกป้องเขตแดน แต่เป็นการหาอาหารดีๆ และให้ฝูงได้มีชีวิตดีๆ มีอาหารมากมาย มันจึงแทบไม่ต้องกังวลว่าจะหิว จนไม่มีอะไรประทังชีวิต ที่จริง กอริลลาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องถิ่นมากนัก ถิ่นของมันจะทับซ้อนกับของเพื่อนบ้าน และตัวเมียก็จะข้ามกลุ่มไปมาเพื่อผสมพันธุ์ ซึ่งช่วยให้สายพันธุ์หลากหลาย เมื่อตัวผู้ถึงวัยผสมพันธุ์ มันก็อาจออกไปร่วมกับกลุ่มใหม่ที่อื่น หรืออาจอยู่ในกลุ่มเดิม แล้วผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวใหม่ เมื่อกอริลลาหลังเงินย้ายฝูงมันไปที่ใหม่ มันก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลย เพราะบางครั้งถิ่นใหม่ก็อยู่ห่างไปเพียงวันละ100 ก้าว เมื่อกอริลลาหลังเงินย้ายฝูงมันไปที่ใหม่ มันก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลย เพราะบางครั้งถิ่นใหม่ก็อยู่ห่างไปเพียงวันละ100 ก้าว ในที่สุดก็ถึงเวลาหยุด แล้วก็ตั้งแคมป์ กอริลลาจะสร้างรังง่ายๆบนต้นไม้เพื่อให้เด็กๆได้นอน ขณะที่ตัวโตแล้วจะสร้างรังบนพื้น แม้จะตัวใหญ่ แต่พวกมันก็ต้องคอยระวังนักล่าบางตัวที่อาจมาข่มขู่ แต่สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ชนิดนี้กำลังเผชิญปัญหาที่ใหญ่กว่า แมวน้ำช้างตัวผู้ก็ยึดครองหาดแปซิฟิก สัตว์ที่หนักเกือบ 9,000 ปอนด์นี้ดูท่าทางสบายใจ แต่เป็นเพราะมันเก็บแรงไว้สำหรับสงครามชิงถิ่นที่จะมาถึง พวกมันใช้ชีวิตเกือบทั้งปีที่ทะเล ขุนตัวเองให้พร้อมกับฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งมันจะสูญเสียน้ำหนักตัวไปถึง1 ใน 3 ตอนนี้เมื่อฤดูหนาวมาถึง เจ้าพวกนี้ก็กลับไปที่ชายฝั่ง หาดที่ห่างไกลและเกาะที่โดดเดี่ยวในอุทยานอาโนนูเอโวของแคลิฟอร์เนีย เป็นบ้านของแมวน้ำช้างทางเหนือฝูงใหญ่ที่สุด ตัวผู้จะคลานไปบนหาดที่มันเกิดด้วยจุดประสงค์หนึ่งเดียว เพื่อที่จะมีทายาทเป็นของตัวเอง เป็นเส้นชัยที่มันแบ่งปันกับคู่แข่งตัวอื่นๆ คำถามก็คือตัวเมียอยู่ไหน มันกำลังมา แต่ก่อนมันจะมาถึงตัวผู้จะต้องต่อสู้เพื่อถิ่นที่ดีที่สุด ซึ่งจะดึงดูดตัวเมียได้มากที่สุด เมื่อมันชนะได้ครองถิ่น มันก็จะทิ้งถิ่นไปกินอะไรไม่ได้ ด้วยความหวังว่าจะได้ที่เงียบๆของตัวเอง ตัวผู้หนุ่มจะเสี่ยงโชคด้วยการรอจากตัวผู้ใหญ่ เมื่อตัวผู้ใหญ่พอใจแล้ว มันจะส่งเสียงคำรามน่ากลัวออกมา เป็นการข่มขวัญฝั่งตรงข้าม แต่การแข่งขันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น ในที่สุดตัวเมียก็มาถึง พร้อมจะให้กำเนิดและผสมพันธุ์ ตัวผู้จะคอยคุ้มกันว่าที่แม่ เพราะรู้ว่ามันจะอ่อนไหวหลังจากออกลูก ความอดทนของมันกำลังจะสำฤทธิ์ผลหลังจากผ่านไป1 เดือน พอลูกหย่านมมันก็พร้อมจะผสมพันธุ์ แต่ตัวผู้ที่บุกรุกมาจากถิ่นอื่น พยายามจะผสมพันธุ์กับหนึ่งในตัวเมีย แต่ต้องไม่ใช่ตอนที่เจ้าตัวนี้เห็น จ่าฝูงแสดงออกให้มันเป็นคำเตือน ตัวที่มีชัยก็กลับฮาเร็มของมันและวุ่นวายกับการผสมพันธุ์ ฮาเร็มของมันอาจมีถึง50ตัว ช่วงผสมพันธุ์จะนานแค่5 สัปดาห์ เมื่อเรียบร้อย มันก็จะลืมทั้งถิ่นและการต่อสู้ พอฤดูหนาวเปลี่ยนไปเป็นใบไม้ผลิสัตว์พวกนี้และลูกของมันก็จะออกจากชายหาดไปสู่มหาสมุทร แต่ก่อนอื่นก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่ซะก่อน